สวัสดีค่ะ รับยิงแอดโฆษณาเจาะกลุ่มเป้าหมายทำการตลาดออนไลน์ค่าบริการวันละสิบห้าบาทนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ใน อี พี ที่แปดแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะเปลี่ยนหัวข้อกันนั่นก็คือหัวข้อใหม่ของเราวันนี้ก็คือรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าแฟชั่นนะคะ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอ่าประเภทพวกนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูในไลฟ์สดแล้วนำไปยิงแอดโฆษณาตามได้เลยนะคะต่อไปนะคะเราจะไปที่หน้าเจาะกลุ่มเป้าหมายกันนะคะทุกคนอ่ะก็มาที่หน้านี้นะคะ วันนี้หัวข้อก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบเนาะไอ้รองเท้าผ้าใบรองเท้าแฟชั่นอ่ะเราจะพิมพ์ไปเลยคำตรงตัวก็คือเราจะเสนอคำแรกก็คือรองเท้าค่ะอ่าคำว่ารองเท้ามีนะคะเนี่ยแล้วคือหลังจากคำว่ารองเท้าเนี่ยก็มีคำอ่าเกี่ยวกับรองเท้ามากมายเลยนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยอ่าเดี๋ยวเราจะเอาคำรองเท้าก่อนนะคะอ่าต่อไปนะคะเราจะอ่าลองกดแนะนำดูว่าคำที่มันคล้องจองเกี่ยวกับคำว่ารองเท้าเนี่ยมีประเภทไหนบ้างอ่ะรองเท้าแตะนะคะใครที่เกี่ยวกับรองเท้าแตะได้เลยรองเท้าส้นสูง slipper slipper คือรองเท้าแบบไหนอะทุกคนจะได้รู้กันอ่า slipper เป็นแบบนี้นะคะใครที่เกี่ยวขายกับแบบเนี้ยก็สามารถนำไปยิงแอดได้เลยต่อไปคำสุดท้ายนะคะอ่าขอเป็นอ่ารองเท้ากีฬาก็วันนี้นะคะห้าคำของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปที่หน้าสรุปผลกันอ่าเดี๋ยวเราจะไปหน้าที่สรุปผลกันนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเอาอ่าคำที่เราเจาะกลุ่มเป้าหมายนั้นมาใส่ที่หน้าสรุปผลของเรากันนะคะทุกคนอ่ะคำแรกเราไปเอามาเลยรองเท้า copy มาเลยค่ะแล้วก็มาใส่ที่หน้าสรุปผลต่อไปคำที่สองรองเท้ากีฬาหรือรองเท้านะคะ copy โอเคต่อไปคำที่สามรองเท้าแตะต่อไปคำที่สี่รองเท้าส้นสูงนะคะต่อไปคำสุดท้ายสลิปอ่า slipper นะคะเอามันสั่นก็วันนี้นะคะใน อี พี ที่แปดที่เกี่ยวกับรองเท้าผ้าใบรองเท้าแฟชั่นนะคะใครที่ขายเกี่ยวกับประเภทสินค้าแบบนี้นะคะตัวอย่างกลุ่มเป้าหมายของเราที่นำมาเสนอวันนี้นะคะก็มีทั้งหมดห้าคำนะคะหนึ่งรองเท้าไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแบบไหนสามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงตัวเลยค่ะสองรองเท้ากีฬาใครที่ขายเกี่ยวกับรองเท้าอ่ากีฬาไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากีฬาแบบไหนสามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงตัว อ่ารองเท้าแตะไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงที่เกี่ยวกับรองเท้าผู้หญิงผู้ชายก็สามารถที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงตัว ต่อไปคำที่สี่รองเท้าส้นสูง อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าผู้หญิงเนาะใครที่แบบขายแบบรองเท้าส้นสูงอะไรอย่างเงี้ยตามเพจนะคะ ก็สามารถที่จะเจาะกลุ่มยิงได้แบบ ตรงตัวของกลุ่มเป้าหมายเลยค่ะ ต่อไป slipper slipper คือรองเท้าที่ใส่ภายในบ้านนะคะ ใครที่ขายเกี่ยวกับแบบนี้ก็คือสามารถเอาคำว่า slipper เนี่ยไปใส่ได้เลย เจาะกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงตัวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อี พี ที่ แปด นี้เราก็นำกลุ่มเป้าหมายนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ห้า คำค่ะ ใครที่ยิงแอดเป็นก็สามารถนำไปยิงตามได้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ทางเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ